โกณทัญญพราหมณ์ยกนิ้วมือเดียวถวายพยากรณ์พระราชกุมาร ครั้นถึงวันที่ห้านับตั้งแต่พระราชกุมารประสูติมา พระเจ้าสุทโธทนราชจึงได้โปรดให้ทำพระราชพิธี โสรสองค์พระกุมารในสระโบกขรณี เพื่อถวายพระนามตามขัตติยราชประเพณี โปรดให้ประดับตกแต่งพระราชนิเวศประพรมด้วยจตุรสคนธชาติ และได้โปรยปลายซึ่งบุปผาชาติ มีข้าวตอกเป็นคำรบห้า ปูลาดอาสนะอันขจิตด้วยเงินทองและแก้ว ตกแต่งข้าวปลายาตอันปราณีต ให้ประชุมกษัตริย์พราหมณ์คหบดีและเสนามุขอำมาตย์ทั้งปวงพร้อมกันในราชนิเวศ รับสั่งให้เชิญพระราชโอรสอันประดับด้วยราชประสาธนาภรณ์อันวิจิตรมาสู่มหามณฑลสันนิบาต แล้วเชิญพราหมณ์คณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านไตรเพทร้อยแปดคน แล้วให้เลือกเอาพราหมณ์ทั้งแปดคน ผู้ทรงคุณวุฒิวิทยาประเสริฐกว่าพราหมณ์ทั้งหมดนั่น ให้นั่งเหนืออาสนะอันสูง แล้วให้เชิญพระราชโอรสไปยังที่ประชุมของพราหมณ์ทั้งแปดคนนั่น เพื่อให้พิจารณาพระลักษณะพยากรณ์ พราหมณ์ทั้งแปดคนนั้นมีนามว่า รามพราหมณ์หนึ่ง ลักษณะพราหมณ์หนึ่ง ยัญญพราหมณ์หนึ่ง ทุชพราหมณ์หนึ่ง โพชพราหมณ์หนึ่ง สุทัตตพราหมณ์หนึ่ง สุยามพราหมณ์หนึ่ง และโกณทัญญพราหมณ์หนึ่ง พราหมณ์ทั้งเจ็ดคนข้างต้น เว้นแต่โกณทัญญพราหมณ์เสีย พิจารณาเห็นลักษณะของกุมารบริบูรณ์ จึงยกนิ้วมือขึ้นสองนิ้ว ทูลเป็นลักษณะทำนายมีคติสองประการว่า พระราชกุมารนี้ภิว่าสถิตอยู่ในคารวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ภิว่าออกบรรพชาจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่โกณทัญญพราหมณ์ผู้เดียวผู้มีอายุน้อยหนุ่มกว่าพราหมณ์ทั้งเจ็ดนั่น ได้พิจารณาเห็นแน่แท้แก่ใจว่า พระราชกุมารจะต้องตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแม่นมั่น จึงได้ยกนิ้วมือเดียวเป็นสัญลักษณ์พยากรณ์เป็นคติเดียวว่า พระราชกุมารบริบูรณ์ด้วยพระมหาบุรุษพุทธลักษณะโดยส่วนเดียว จะอยู่ครองคฤหัสถ์วิสัยไม่ได้ จะเสด็จออกบรรพชาและตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแท้ และครั้งนั้นก็ได้พร้อมกันถวายพระนามของพระราชกุมารตามคุณพิเศษที่ปรากฏ เพราะพระกุมารมีพระรัศมีโอภาสสง่าแผ่ซ่านออกจากพระสิริกายเป็นปกติ จึงถวายพระนามว่า อังคีรส และพระกุมารต้องการประสงค์สิ่งอื่นใด สิ่งนั้นจะต้องได้พลันดังที่พระกุมารประสงค์ จึงได้ถวายพระนามว่าสิทธัตถะ แต่มหาชนส่วนใหญ่จะเรียกตามพระโคตรว่าโคตมะ ในวันนั้นบรรดาขัตติยวงศากยราชทั้งหมด มีความปิติโสมนัสยิ่งนัก ต่างได้ทูลถวายพระราชบุตรองค์ละองค์สิ้นด้วยกัน เพื่อเป็นราชบริพารของพระราชกุมาร ฝ่ายพราหมณ์ทั้งเจ็ดคนที่ถวายพยากรณ์พระกุมารมีสองคตินั้น เมื่อกลับไปถึงเคหสถานแล้ว ต่างก็เรียกบุตรของตนมาสั่งว่า พระราชโอรสของพระมหากษัตริย์มีบุญญาธิการยิ่งนัก แต่ว่าบิดาชราภาพมากแล้ว จะได้ทันเห็นพระองค์หรือไม่ก็ไม่รู้ หากพระกุมารจะเสด็จออกบรรพชาแล้วไซร้จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นมั่นคง พวกเจ้าทั้งหลายจงออกบวชในพระพุทธศาสนาของพระองค์เถิด